เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้บ่าวเปาก็ทำการซ่อมรถอีกแล้วค่ะอุ้ยสาวนุ่นนี่เซ็งหลายเพราะว่ามื้อนี้สาวนุ่นตั้งเป้าว่าสิไปเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านโป่งบ่าวเปาก็มาซ่อมรถสะก่อนดับฝันสาวนุ่นคักขนาดค่ะพี่น้องซ่อมรถมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้สิทำการล้างแอร์บุ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเพิ่นว่าลื้อออกเกิดมันเบิดรถ <laughs> เออมื้อนี้สิทำการล้างแอร์ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าไปเติมน้ำยาแอร์มาแล้วอยู่ได้คราวเดียวเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิหาหม่องรั่วว่าซั่นมีหม่องรั่วบ่มันเป็นหยังคือน้ำยาไหลน้ำยาแอร์ไหลออกไวแท้ว่าซั่นเออเพิ่นก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็หาหม่องเห็นอีหลีค่ะพี่น้องคะมีหม่องรั่วเนาะค่ะมานี่เพิ่นก็เลยถอดแผงมาทำความสะอาดออกซะเออแผงที่หนึ่งผ่านไปค่ะพี่น้องคะเอาน้ำยาล้างออกคือเก่าหั่นล่ะน้ำใสสะอาดตามด้วยน้ำยาเนาะนี่เวลาผ่านไปนี่ความสกปรกหมู่เจ้าเบิ่งดูละดำปื้อๆอยู่รถเฮ็ดงานกับฝุ่นเนาะพี่น้องคะก็ธรรมดาละเนาะ
ส่วนที่หนึ่งผ่านไปบาดนี้ส่วนที่สองค่ะพี่น้องข่อยก็มาเปิดรถแล้วบาดนี้ข่อยเห็นสภาพโอ้ my god ข่อยก็ขอจ่มให้ซะก่อนเลยเรื่องขวดน้ำเนาะคิดพ้อสมัยแต่กี้บ่ว่าซั่นดอกอันข่อยเอามาวางไว้ซื่อๆก็ทำเป็นจ่มเด้เออน้ำขวดสองขวดนี่มื้อคักขนาดอย่ามาวางไว้เด้มันสิรกจังซั่นจังซี่ตัดภาพมาที่ตอนนี้เป็นสิบบ่ไหวข่อยก็เลยบอกว่าเป็นหยังคือบ่ให้ให้เจ้าของได้ล่ะเอามาวางไว้คักปานนี้เพิ่นบอกว่าอันสิให้เจ้าของจังได๋เป็นบ้าติว่าซั่น <laughs> เอิ้นก็แม่นความลาวเห็นล่ะเนาะแอร์ได้แล้วบาดนี้ยากเนาะอุปกรณ์ความบันเทิงเนี่ยบัดนี้พี่น้องขาจังซี่ละเนาะรถตอนเดียวมันเป็นรถแคบเนาะมันก็จะแคบจักหน่อยพุ่นน่ะผู้ใดบอกไปติดตั้งเครื่องเสียงข่อยเลยบอกว่ายกลงรถว่าซั่นดอกยกลงเออเพิ่นก็คิดก่อนเด้มีการคิดก่อนยกลงนี่เฮ็ดจังไดล่ะบ่มีเพลงฟังว่าซั่นบ่ได้บ่ได้ว่าซั่นข่อยก็บอกว่ายกลงก็สิดีได้ล่ะหัวรถก็สิเบากว่าเก่าเพิ่นบอกว่าบ่ได้มันสิบ่มีเพลงฟังว่าซั่นเบิ่งบัดนี้เพิ่นก็มาถามข่อยว่ารถเจ้าสิขี่ได้บ่ล่ะว่าซั่นเอ้าขี่บ่ได้มันมีประกันบ่ล่ะ
ม้าง
<laughs> ข่อยก็เลยว่าจังซี่บ่มีว่าซั่นพี่น้องคะข่อยก็เลยยื่นข้อเสนอให้เนาะข่อยก็บอกว่าประกันนี่บ่ยากจักเม็ดว่าซั่นดอกเออถ้าเจ้าซ่อมได้นี่ข่อยสิเอาเจ้าอยู่คันเจ้าซ่อมบ่ได้ข่อยสิเอาผัวใหม่ข่อยก็เลยว่าจังซี่พี่น้องค่ะแต่ว่าฮอดตอนนี้บ่าวเปาบ่ทันได้ทำการประกอบอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่ามื้ออื่นจังสิประกอบพันนะเพิ่นว่าเออเอาเอาที่เจ้าสบายใจหั่นละพุ่นน่ะมุ้ยม้างออกแล้วโล่งโจ้งเลยค่ะ
บัดนี้ก็สิมาทำการล้างแผงแอร์อีกได้อค่ะพี่น้องค่ะแผงอันที่สองนี่ก็สกปรกคือเก่าหั่นล่ะหมู่เจ้าเบิ่งดูละดำปื้อๆอยู่เออพอตาล้างแผงแอร์แล้วบ่าวเปาก็ตากไว้เด้มื้ออื่นจังสิประกอบว่าซั่นบาดนี้เพิ่นก็ได้ทำการลงไปไถนาค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นหยังดอกเป็นหยังคือได้ไถไว้ว่าติเออไฮ่นี่มันเป็นไฮ่ลงน้ำค่ะพี่น้องบาดนี้ยามนั้นมันสิลงยากรถสิล่มเนาะเออบาดนี้บ่าวเปาได้ว่างพอดีก็เลยถือโอกาสเอาโอกาสนี้ซะเออไถนาซะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งบุญบั้งไฟก็เลยได้นั่งเบิ่งอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะโอ้ยตะลิโตนชีวิตแม่ปุ้งเนาะปกตินี่บ่พลาดเด้อค่ะอยู่หน้าสนามพุ่นเด้อค่ะพี่น้องเออกับข้าวแลงของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นนึ่งไก่ค่ะมื้อนี้นึ่งไก่ใส่หยังนี่ผักก็จะมีบักเขือกะหล่ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะกะหล่ำตั้งแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่แม่ย่าปลูกพุ่นละแต่ว่าเฮาเก็บใส่ตู้ไว้เนาะค่ะมันก็จะใส่ได้คือเก่าเนาะเออนี่ล่ะสีสันนึ่งไก่ค่ะนึ่งไก่กับตำแจ่วค่ะพี่น้องค่ะ
อยากสิบอกเลยล่ะว่าเข้ากันบักคักค่ะพี่น้องบักพริกกับบักพริกปลอดสารผักกับผักปลอดสารสุดยอด